สวัสดีค่ะทุกคนนาง ก่อนที่เราจะเริ่มต้นเรื่องในวันนี้ดิฉันขอแสดงความเคารพและขอให้หัวใจของทุกคนได้พบกับความสงบขอให้เรื่องราวของเราในวันนี้เตือนให้ระลึกถึงความรัก กรรม และความจริงที่ไม่มีวันซ่อนเร้นขอให้บุญของคุณคุ้มครอง และขอให้หัวใจของคุณเปี่ยมไปด้วยความสงบสาธุคืนฝนตกหนักคืนนั้น แม่คนหนึ่งยืนมองลูกชายของตนด้วยหัวใจสั่นไหว ลูกที่เธอเคยสอนให้ซื่อสัตย์กลับทำลายผู้หญิงคนหนึ่งจนเกือบตาย เมื่อความจริงเปิดเผย แม่ไม่ร้องไห้ ไม่หนี และไม่ให้อภัย แต่เลือกลงโทษลูกด้วยวิธีที่ไม่มีใครกล้าทำ เสียงฝน เสียงหัวใจ และเสียงสุดท้ายในบ้านหลังนั้น กลายเป็นตำนานที่ทั้งหมู่บ้านไม่เคยลืม เพราะไม่มีใครคาดคิดว่าความรักของแม่จะโหดร้ายได้ถึงเพียงนี้ในค่ำคืนที่ฝนโปรยลงจากฟ้าอย่างเงียบงัน เสียงฟ้าร้องไกลๆทำให้บ้านไม้หลังเล็กดูหนาวจับใจ กลิ่นดินชื้นคละคลุ้งในอากาศ แม่ยืนอยู่กลางห้องนั่งเล่นที่มืดสลัว ในมือของเธอมีภาพถ่ายเก่าใบหนึ่ง เป็นภาพลูกชายในวัยเด็กที่ยิ้มอย่างบริสุทธิ์น้ำตาไหลลงข้างแก้มช้าๆ เธอมองภาพนั้นแล้วหัวใจปวดร้าว เพราะลูกชายคนเดียวของเธอ เพิ่งทำในสิ่งที่ไม่มีแม่คนใดอยากเชื่อผู้หญิงคนหนึ่งนอนอยู่ในโรงพยาบาล ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล เสียงร้องไห้ของครอบครัวฝ่ายหญิงยังดังก้องในหัวของแม่ เธอจำได้ดีวันที่เคยสอนลูกให้ซื่อสัตย์และไม่ทำร้ายใคร แต่วันนี้คำสอนเหล่านั้นกลับถูกเหยียบจนแหลกไฟในห้องกระพริบวูบหนึ่ง เงาของแม่สะท้อนบนผนัง สายตาของเธอแข็งกร้าวราวกับคนแปลกหน้า ไม่มีความอ่อนโยนเหลืออยู่เลยในดวงตาคู่นั้นเธอเดินไปหยิบกล่องไม้ที่วางอยู่บนตู้ ภายในมีกุญแจดอกเล็ก เป็นกุญแจของห้องใต้ถุนที่ปิดตายมานานหลายปี กลิ่นสนิมและฝุ่นจับแน่น แต่เธอเปิดมันด้วยมือที่ไม่สั่นแม้แต่น้อยภายในห้องมีเพียงเก้าอี้ไม้หนึ่งตัว เชือกเส้นหนาถูกพาดอยู่บนพนัก และรูปถ่ายลูกชายตอนเป็นทารกติดไว้บนผนัง เธอนั่งลงช้าช้าลมหายใจสั้นที เสียงนาฬิกาบนผนังดังชัดเจนในความเงียบประตูบ้านเปิดออก เสียงฝีเท้าหนักแน่นเดินเข้ามา ลูกชายของเธอหอบลมหายใจแรงใบหน้าประเปื้อนด้วยเลือดและฝน เขามองแม่ด้วยแววตาสับสนแม่ยิ้มอ่อนแต่ในรอยยิ้มมีบางสิ่งเยือกเย็น เธอลุกขึ้น ก้าวเข้าใกล้เขาทีละก้าว กลิ่นเลือดผสมกลิ่นฝนลอยคลุ้งรอบตัวทั้งคู่ เสียงหัวใจของแม่เต้นแรงจนแทบได้ยินเองเธอยื่นมือไปสัมผัสแก้มลูกชายเบาๆ เสียงเธอแผ่วแต่ชัดเจน ลูกจำได้ไหม แม่เคยบอกว่า ความรักแท้ต้องไม่ทำให้ใครเจ็บเขาไม่พูดอะไร เพียงมองหน้าแม่ด้วยแววตาหวาดกลัว แล้วสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นเชือกบนเก้าอี้แม่ยิ้มอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่มีความอบอุ่นแม้แต่น้อย เธอกล่าวเพียงประโยคเดียว ก่อนทุกอย่างจะเงียบงันราวเวลาหยุดเดินลมหายใจของลูกชายขาดห่วง เสียงฝนที่เคยดังกลับกลายเป็นเหมือนเสียงกระซิบจากนรก แม่จ้องเขาโดยไม่หลบตา แววตาเต็มไปด้วยความผิดหวังและสิ้นศรัทธา หัวใจของเธอแตกสลายตั้งแต่วันที่รู้ว่าเขาทำร้ายผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงที่เพียงแค่รักเขามากเกินไปแม่เดินวนรอบตัวลูกชายอย่างช้าช้าพื้นไม้เก่าดังกรอบแกรบใต้ฝ่าเท้า กลิ่นอับของห้องใต้ถุนทำให้หายใจติดขัด เธอเปิดกล่องเล็กๆ บนโต๊ะ ภายในมีขวดแก้วใส ข้างในเต็มไปด้วยขี้เถ้าสีเทา เป็นขี้เถ้าของพ่อเขา ผู้ชายที่เคยทำให้เธอต้องทนอยู่กับความเจ็บปวดมาทั้งชีวิตเธอมองขวดนั้นแล้วพูดด้วยเสียงสั่น พ่อของลูกเคยทำร้ายแม่ แม่ให้อภัยเพราะหวังว่าความดีจะยังมีอยู่ในเลือดของเขา แต่วันนี้แม่รู้แล้วว่าความชั่วมันส่งต่อได้ และบางครั้งสิ่งเดียวที่หยุดมันได้คือการเผามันให้มอดลูกชายถอยหลังไปชนผนัง เสียงกระแทกดังในความเงียบ เขาร้องบอกแม่ให้หยุด แต่แม่ไม่ฟัง มือของเธอสั่นเมื่อจับเชือก แต่สายตาไม่ไหวเอนแม้แต่น้อยเธอบอกว่าแม่จะไม่ปล่อยให้ลูกกลายเป็นปีศาจเหมือนพ่อ แม่ต้องทำในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำ เพื่อหยุดความชั่วนี้ไว้ที่รุ่นของเราเสียงฟ้าผ่าดังลั่น ไฟในบ้านดับมืดสนิท มีเพียงแสงสลัวจากเปลวเทียนที่สั่นไหว ใบหน้าของแม่ถูกเงาแสงแบ่งออกเป็นสองส่วน ครึ่งหนึ่งอ่อนโยน ครึ่งหนึ่งแข็งกร้าวราวกับปีศาจลูกชายก้มหน้า น้ำตาผสมกับเลือดไหลลงสู่พื้น เขาพูดเสียงเบา แม่ครับ ผมกลัว แต่แม่เพียงตอบกลับด้วยน้ำเสียงเรียบเย็น ลูกต้องกลัว เพราะความกลัวเท่านั้นที่จะทำให้คนรู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหนเธอจับแขนเขา พาไปนั่งบนเก้าอี้ไหม เสียงเชือกเสียดสีกับเนื้อดังแผ่ว มือของเธอแน่นแต่ไม่สั่น กลิ่นเหงื่อและเลือดทำให้ห้องอับจนแทบหายใจไม่ออกเสียงนาฬิกายังคงเดินต่อ ติ๊ก ต่อด้วยอีกหนึ่งติ๊ก ทุกวินาทีเหมือนเสียงนับถอยหลังสู่สิ่งที่ไม่มีวันย้อนกลับแม่ยืนนิ่งมองลูกชายที่ก้มหน้าสั่น เธอพูดเสียงเบาเหมือนกระซิบกับตัวเอง แม่สอนลูกให้รัก แต่ลูกเลือกทางของความโหดร้าย และในเมื่อกฎหมายไม่อาจลงโทษได้ แม่จะเป็นคนตัดสินเองข้างนอกฟ้าฝนยังไม่หยุดตก สายฟ้าแลบแสงวับลอดช่องไม้เข้ามา เห็นภาพเธอถือขวดแก้วขี้เถ้าของพ่อไว้ในมือ และในอีกมือหนึ่งคือไฟแช็กที่เธอเคยใช้จุดเทียนหน้าโต๊ะพระเธอมองขวดนั้นอีกครั้ง แสงไฟสะท้อนในดวงตาของเธอ และสิ่งที่เธอกำลังจะทำ คือสิ่งที่ไม่มีแม่คนไหนกล้าคิดถึงมาก่อนเสียงของเธอดังขึ้นในความมืด แม่จะไม่ฆ่าลูก แต่แม่จะทำให้ลูกไม่มีวันลืมว่า ความผิดมันเผาใจแรงกว่ากองไฟใดในโลกเธอจุดไฟแช็กขึ้น เปลวไฟสีส้มสะท้อนในดวงตา ขวดแก้วในมือค่อยๆ ถูกเทลงบนพื้นไม้ ขี้เถ้าของพ่อปลิวกระจาย แล้วเธอก็เทของเหลวที่มีกลิ่นแรงลงตาม เสียงของเหลวซึมไปกับไม้ดังแผ่วลูกชายเริ่มร้องเรียกแม่ด้วยเสียงสั่น แม่หันกลับมามองอีกครั้ง ในสายตาคู่นั้นไม่มีความเกลียด มีเพียงน้ำตาและความเจ็บปวดที่ไม่อาจอธิบายได้เธอเดินไปหยุดตรงหน้า พูดช้าๆชัดทุกคำ ถ้าความรักไม่อาจสอนเจ้าได้ ก็ให้ไฟนี้สอนแทนแล้วเปลวไฟก็ลุกขึ้นจากพื้นไม้แผ่วเบาแต่รุนแรง สะท้อนบนภาพถ่ายตอนเด็กที่ติดบนผนัง แสงไฟเต้นระยับบนรอยยิ้มในภาพนั้น ก่อนจะค่อยๆ กลืนหายไปพร้อมเสียงร้องในห้องใต้ถุนที่มืดสนิทเปลวไฟลุกสูงขึ้นทีละน้อย กลิ่นไหม้เริ่มคลุ้งไปทั่วห้องใต้ถุน ควันสีเทาเข้มค่อยๆลอยขึ้นเกาะตามเพดานไม้เก่า เสียงไม้แตกดังปังเบาๆ ราวกับบ้านทั้งหลังเริ่มรับรู้ถึงบาปที่เกิดขึ้นภายในแม่ยังคงยืนนิ่ง ดวงตาไม่กระพริบ มองเปลวไฟที่คืบคลานเข้าหาลูกชายของเธอ เขาพยายามดิ้น เชือกเสียดสีกับผิวจนเลือดซึม เสียงร้องของเขาดังสะท้อนในความมืดแม่หลับตา น้ำตาไหลลงบนแก้มร้อนเผา แต่เธอไม่ขยับ หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บ ทุกจังหวะเตือนให้รู้ว่าคนที่กำลังทรมานตรงหน้า คือเลือดเนื้อที่เธอให้กำเนิดด้วยความรักเธอได้ยินเสียงเขาร้องเรียกแม่ซ้ำๆเสียงนั้นอ้อนวอนอย่างสิ้นหวัง แต่เสียงฝนจากภายนอกกลับกลบจนแทบไม่ได้ยิน ฟ้าผ่าลงอีกครั้ง แสงวาบจากนอกหน้าต่างส่องเข้ามาเผยให้เห็นภาพน้ำตาของแม่ที่ไหลไม่หยุดเธอก้าวถอยหลังช้าช้าไฟเริ่มลามไปทั่วพื้น เก้าอี้ไม้ที่ลูกชายถูกมัดไว้เริ่มสั่น กลิ่นเนื้อไม่ผสมกับควันจนหายใจแทบไม่ออก แต่เธอยังยืนอยู่ตรงนั้น มองภาพที่ทำให้หัวใจแหลกละเอียดเธอกล่าวเสียงสั่น แม่ไม่ได้อยากให้เจ้าตาย แม่เพียงอยากให้เจ้ารู้ว่า ความเจ็บของคนที่เจ้าทำร้ายมันร้อนแค่ไหนเธอค่อยๆ เดินไปหยิบขันน้ำจากมุมห้อง แต่ในขันนั้นไม่ใช่น้ำสะอาด เป็นน้ำที่ผสมขี้เถ้าพ่อของเขา เธอสาดมันลงบนพื้นรอบตัว เปลวไฟแตกกระจายเสียงดังพรึบ แต่กลับไม่ดับเสียงร้องของลูกชายค่อยๆ เบาลง เหลือเพียงเสียงหอบและสำลักควัน แม่เดินเข้าไปใกล้ เธอยื่นมือไปแตะศีรษะเขาลูบเบาๆ เหมือนที่เคยทำเมื่อครั้งเขายังเด็ก ความอบอุ่นจากมือแม่ทำให้เขาชะงัก ดวงตาเบิกกว้างมองหน้าเธอ แววตาเขาเริ่มเปลี่ยนจากหวาดกลัวเป็นสำนึกแม่พูดเสียงแผ่ว เจ้ารู้ไหมลูก แม่รักเจ้าเสมอ แต่ความรักไม่ควรปล่อยให้คนเลวรอดพ้นจากสิ่งที่ทำเสียงโครงไม้เริ่มลั่น ไฟลามถึงผนังด้านหลังควันหนาทึบจนมองแทบไม่เห็น แม่หันไปมองรูปถ่ายของเขาตอนเด็กที่กำลังไหม้ รูปนั้นเคยเป็นสิ่งเดียวที่ให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นเพียงเถ้าถ่านเธอหันกลับมามองลูกชายอีกครั้ง เห็นเขานิ่ง เปลวไฟสะท้อนในดวงตาที่ค่อยๆ ปิดลง แม่ทรุดตัวลง เสียงร้องสะอื้นดังสะเทือนทั่วห้องเธอพูดกับความมืด แม่ผิดเองที่เลี้ยงเจ้าด้วยความอ่อนโยนเกินไป แม่คิดว่าความรักจะเปลี่ยนทุกสิ่งได้ แต่แม่ลืมไปว่าความชั่วไม่ฟังคำสอนใดทั้งนั้นไฟเริ่มลามขึ้นสู่เพดาน ความร้อนทำให้ผิวแม่แสบ เธอลุกขึ้นอีกครั้ง เดินออกจากห้องใต้ถุนที่กำลังลุกไหม้ แต่เมื่อถึงบันได เธอหยุด หันกลับไปมองอีกครั้ง ในเปลวไฟนั้นเธอเห็นภาพเขายืนยิ้มในความทรงจำเสียงแม่ดังขึ้นในลำคอ ลูกของแม่ หากชาติหน้ามีจริง ขอให้เจ้าเกิดมาเป็นคนดี อย่ามีแม่คนนี้อีกเลยเธอก้าวขึ้นบันไดทีละขั้น แต่พื้นไม้เริ่มพัง เสียงถล่มดังสนั่น เปลวไฟพุ่งขึ้นสูงเหมือนสัตว์ร้ายที่หิวโหยแสงไฟสะท้อนออกมาทางหน้าต่างบ้าน คนในหมู่บ้านเริ่มเห็นควันดำลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า เสียงคนตะโกนเรียกกันให้มาช่วย แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า ในบ้านหลังนั้น ไฟไม่ได้เผาแค่ไม้และฝา แต่มันกำลังเผาความรัก ความผิด และหัวใจของแม่คนหนึ่งให้มอดสลายไปพร้อมกันนาง เปลวไฟยังคงลุกโชนไม่หยุด บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือนจากเสียงไม้ที่ถล่มลงมา เสียงกระจกแตกดังแหลมบาดหู ขี้เถ้าและควันหนาทึบพุ่งขึ้นสู่ฟ้า คนในหมู่บ้านเริ่มวิ่งเข้ามาด้วยความตกใจ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ประตูบ้านที่ถูกไฟโหมแรงเสียงผู้หญิงร้องตะโกนเรียกชื่อแม่ เป็นเพื่อนบ้านที่เคยสนิทกัน เธอร้องไห้จนน้ำเสียงสั่น เพราะรู้ดีว่าภายในบ้านนั้นมีคนอยู่ แต่ไม่มีเสียงตอบกลับมาเลยไฟลุกไหม้ต่อเนื่อง ไม้เก่าที่เปียกฝนเมื่อเช้ายิ่งทำให้ควันขาวลอยคลุ้ง กลิ่นไหม้ของไม้และเนื้อคนผสมปนกัน ลอยไปทั่วบริเวณเสียงฟ้าร้องคำรามอีกครั้ง ราวกับสวรรค์เองก็รับรู้ในบาปที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ในความมืดท่ามกลางเปลวไฟ ร่างของแม่ยังคงอยู่ตรงบันได เสื้อผ้าของเธอเริ่มไหม้ แต่สายตายังคงมองลงไปยังห้องใต้ถุน ที่ซึ่งลูกชายของเธอนอนนิ่งอยู่ เปลวไฟห่อหุ้มร่างเขาไว้เหมือนอ้อมแขนที่ไม่ยอมปล่อยเธอพยายามจะเดินกลับลงไป แต่บันไดไม้เริ่มพังลงทีละขั้น เสียงไม้แตกใต้ฝ่าเท้าดังรัว ควันเข้าตา ทำให้เธอมองเห็นเพียงเงาเลือนรางของลูกชาย เธอเอื้อมมือไปข้างหน้า แต่สิ่งที่สัมผัสได้มีเพียงความร้อนที่แผดเผาผิวแม่ทรุดลงกับพื้น เสียงหัวใจเต้นถี่ ภาพความทรงจำในอดีตผุดขึ้นในหัว วันที่เธออุ้มเขาครั้งแรกในโรงพยาบาล วันที่เขาเรียกคำว่าแม่เป็นครั้งแรก วันที่เขาหัวเราะเพราะได้ของเล่นชิ้นเล็กจากพ่อ ทุกภาพไหลย้อนกลับมาเหมือนสายฟ้าแลบเธอเริ่มร้องไห้เสียงดัง เสียงสะอื้นกลืนหายไปกับเสียงไฟที่แตกปะทุ ในใจเธอไม่มีความแค้นอีกต่อไป เหลือเพียงความรู้สึกผิดที่ลึกจนไม่มีคำใดอธิบายได้เธอพูดกับความว่างเปล่า แม่ไม่อยากลงโทษเจ้าแบบนี้ แต่แม่ไม่อาจปล่อยให้เจ้าอยู่ต่อ เพราะเจ้าจะกลายเป็นคนที่ฆ่าความรักของผู้อื่นโดยไม่รู้ตัวเสียงไม้จากด้านหลังพังลงมาอีกส่วน เปลวไฟลุกท่วมจนแทบไม่มีอากาศหายใจ ร่างของแม่สั่นเทา แต่เธอยังพยายามคลานกลับไปทางบันได มือของเธอลื่นเพราะเลือดและเถ้าถ่าน แต่เธอไม่หยุดเธอเอื้อมมือไปจนถึงปลายขั้นสุดท้ายของบันได ในวินาทีนั้นเอง เสียงคล้ายเสียงเด็กหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นจากด้านล่าง เสียงนั้นชัดเจน อ่อนโยน เหมือนเสียงลูกชายในวัยห้าขวบที่เคยเล่นซ่อนแอบกับเธอเธอหยุดนิ่ง รอยยิ้มบางปรากฏบนใบหน้า น้ำตาไหลช้าช้าเธอพูดเสียงสั่น ลูกกลับมาหาแม่แล้วใช่ไหมเปลวไฟโอบรอบร่างของเธออย่างช้าช้าแสงไฟสะท้อนในดวงตา ใบหน้าเธอสงบ ไม่มีความกลัวเหลืออยู่เลย เพียงความเหนื่อยและการยอมรับชะตากรรมเสียงโครงสร้างบ้านถล่มลงดังสนั่น ไฟพุ่งขึ้นสูงจนฟ้าแดงฉาน คนในหมู่บ้านพยายามดับไฟ แต่ไม่มีทางเข้าได้อีกแล้ว ทุกอย่างถูกกลืนโดยไฟและเถ้าถ่านรุ่งเช้า ควันยังคงลอยยกรุ่นจากซากไม้ที่ไม่ดำ เจ้าหน้าที่พบเพียงโครงเหล็กของเตียง เศษขวดแก้วแตกกระจาย และขี้เถ้าปนกันจนแยกไม่ออกว่าเป็นของใครแต่ตรงมุมหนึ่งของบ้าน พวกเขาพบรูปถ่ายเก่าที่รอดจากไฟไม่เพียงครึ่งใบ เป็นภาพแม่อุ้มลูกชายในอ้อมแขน ทั้งคู่ยิ้มให้กล้องอย่างอบอุ่น ด้านหลังของภาพมีลายมือผู้หญิงเขียนไว้ว่าความรักของแม่ ไม่มีวันหมดแม้ไฟจะเผาโลกทั้งใบและเมื่อเจ้าหน้าที่หันไป มีลมอ่อนๆพัดผ่านซากบ้าน เถ้าถ่านปลิวขึ้นไปบนอากาศ ลอยหายไปอย่างเงียบงัน เหมือนเสียงสุดท้ายของคำว่าแม่ ที่ยังคงก้องอยู่ในใจของบ้านหลังนั้นตลอดกาลแสงแดดยามสายส่องลอดผ่านกลุ่มควันที่ยังคงลอยเหนือซากบ้าน กลิ่นไหม้ยังคงอบอวลอยู่ในอากาศ ทุกอย่างเงียบสงัด มีเพียงเสียงนกร้องไกลๆที่ฟังดูเศร้าสร้อยกว่าทุกวันเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเดินตรวจพื้นที่ทีละจุด พวกเขาเจอซากที่ไหม้เกรียมจนแทบไม่เหลือรูปร่าง ไม่มีใครพูดอะไร มีเพียงสายตาที่มองศพกันอย่างรู้ความจริงโดยไม่ต้องเอ่ยคำในกลุ่มคนที่ยืนดูอยู่นอกแนวเทปกั้น มีหญิงชราคนหนึ่งถือช่อดอกลิลลี่สีขาวไว้แน่นในมือ เธอคือเพื่อนบ้านเก่าของแม่ สีหน้าของเธอซีดเผือด แต่สายตาเต็มไปด้วยความสงสารเธอเดินเข้าไปช้าๆวางดอกไม้ลงตรงกองเถ้าถ่าน มือของเธอสั่น เธอพึมพำเบาๆราวกับพูดกับใครบางคนที่มองไม่เห็น แกก็รักลูกจนหมดหัวใจ แต่บางครั้งความรักมันก็กลายเป็นไฟที่เผาเราไปพร้อมกับลมพัดผ่านกลีบดอกลิลลี่ปลิวหล่นลงบนขี้เถ้า ขาวสะอาดตัดกับสีดำสนิทของซากไม้ ภาพนั้นงดงามแต่เจ็บปวดในเวลาเดียวกันหลายวันผ่านไปข่าวเรื่องบ้านที่ถูกไฟไหม้เริ่มจางหายจากความสนใจของคนในหมู่บ้าน แต่ทุกคืนเมื่อฝนตกบางคนยังได้ยินเสียงบางอย่างจากซากบ้านหลังนั้นเสียงเหมือนผู้หญิงร้องไห้ บางคืนก็เหมือนเสียงกล่อมเด็กเบาๆเด็กๆในหมู่บ้านเริ่มกลัวที่จะเดินผ่านตอนกลางคืน พวกเขาบอกว่ามีเงาผู้หญิงในชุดไม่เกรียมยืนอยู่ตรงบันไดถือรูปถ่ายไว้ในมือ และทุกครั้งที่สายฟ้าผ่า เงานั้นจะยกมือขึ้นเหมือนโบกลาหญิงชราผู้เป็นเพื่อนบ้านยังคงมาเยี่ยมที่เดิมทุกเช้าเธอนำดอกไม้ใหม่มาวางแทนของเดิม บางครั้งเธอได้ยินเสียงลมหายใจเบาๆอยู่ข้างหู และกลิ่นหอมของดอกลิลลี่ก็ลอยฟุ้งไปทั่วราวกับมีใครยังอยู่ที่นั่นจริงๆวันหนึ่งขณะที่เธอกำลังจะกลับ เธอเห็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งยืนอยู่ตรงซากประตู เด็กคนนั้นมีผมยาวยุ่งเสื้อผ้าเก่าขาด แต่ใบหน้ายิ้มอ่อนโยนในมือน้อยๆของเธอถือรูปถ่ายเก่าที่ไม่ครึ่งใบหญิงชราตกใจแต่ไม่กล้าขยับ เด็กคนนั้นยกมือไหว้อย่างนอบน้อมและพูดเสียงเบาแม่ฝากขอบคุณค่ะจากนั้นเธอก็หันกลับ เดินเข้าไปในเถ้าถ่านอย่างช้าๆและค่อยๆจางหายไปเหมือนละอองควันหญิงชรายืนนิ่ง หัวใจเต้นแรง เธอก้มลงเห็นว่ามีรอยเท้าเล็กๆอยู่บนพื้นเถ้าชัดเจนแต่กลับไม่มีเงาหลังจากวันนั้น ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ซากบ้านอีก เจ้าหน้าที่ปิดพื้นที่ไว้แต่กลิ่นดอกลิลลี่ขาวยังคงลอยออกมาทุกครั้งที่ฝนตกคืนหนึ่ง หญิงชราได้ยินเสียงเคาะประตูเมื่อเปิดออก ไม่มีใครอยู่ มีเพียงรูปถ่ายใบนั้นวางอยู่หน้าบ้าน รูปที่แม่อุ้มลูกชายยิ้มให้กล้องไม่มีรอยไหม้ ไม่มีรอยขาด เหมือนเพิ่งถ่ายเมื่อวานเธอหยิบขึ้นมาด้วยมือสั่น ด้านหลังของภาพมีลายมือใหม่ที่เขียนเพิ่มขึ้นข้อความเรียบง่ายเพียงสองบรรทัดแม่ไม่เผาลูก แม่เผาความเจ็บที่อยู่ในหัวใจเธอหลับตา น้ำตาไหลช้าๆเสียงลมพัดผ่านประตู พาเอากลิ่นลิลลี่ลอยเข้ามาอีกครั้ง และในแสงเทียนที่ส่องวูบเธอเห็นเงาแม่กับลูกยืนอยู่เคียงกันเงาทั้งสองยิ้มให้ ก่อนจะค่อยๆจางหายไปในอากาศที่สงบและเย็นเยือกแต่หลังจากคืนนั้น ทุกคนในหมู่บ้านต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเมื่อใดที่ได้กลิ่นลิลลี่ในยามฝนพรำ คือสัญญาณว่าความรักของแม่ยังไม่ดับ เพียงเปลี่ยนรูปจากเปลวไฟกลายเป็นแสงอุ่นที่ไม่มีวันมอดอีกเลยรุ่งเช้าหลังคืนที่กลิ่นลิลลี่อบอวลไปทั่วหมู่บ้านหมอกบางคอคลุ้งเหนือซากบ้านที่เงียบงัน แสงอาทิตย์อ่อนๆลอดผ่านช่องไม้ที่เหลืออยู่ สะท้อนบนเถ้าถ่านสีเทาเหมือนประกายแสงสุดท้ายจากวิญญาณที่ยังไม่จากไปหญิงชราเดินกลับมาที่นั่นอีกครั้ง ในมือเธอถือเทียนขาวแท่งเล็กและดอกลิลลี่สามดอกก้าวย่างของเธอช้าแต่มั่นคง ทุกย่างก้าวจมลงในดินที่ยังอุ่นจากไฟเก่าที่ดับไม่สนิทเมื่อมาถึงกลางซากบ้านเธอหยุด หลับตา และจุดเทียนแท่งนั้น แสงไฟส่องสลัว ควันเทียนลอยขึ้นรวมกับควันจากเถ้าถ่านจนดูคล้ายวิญญาณกำลังเต้นรำอยู่กลางอากาศเสียงลมพัดเบาๆเหมือนมีใครมากระซิบข้างหูขอบคุณที่ยังจำเราได้น้ำเสียงนั้นนุ่มนวลและเศร้าลึกหญิงชราเปิดตาช้าๆและตรงหน้าของเธอ มีร่างของแม่ในชุดสีขาวยืนอยู่เงียบๆผมยาวปลิวไหวตามแรงลม ใบหน้าเธอสงบจนแทบดูเหมือนนางฟ้าหญิงชราเอามือทาบอก หัวใจเต้นแรง แม่ยิ้ม ไม่พูดอะไร เพียงมองขึ้นไปบนฟ้า และในวินาทีนั้น แสงแดดลอดผ่านหมอกหนา ส่องลงมาบนซากบ้าน เหมือนฟ้ากำลังเปิดทางให้ดวงวิญญาณเป็นอิสระข้างหลังแม่ ปรากฏเงาของเด็กชายคนหนึ่ง ร่างโปร่งแสงยืนอยู่เคียงข้าง มือของเขาจับมือแม่แน่น ทั้งสองค่อยๆเงยหน้าขึ้น รอยยิ้มของพวกเขาอ่อนโยนและอบอุ่นจนหญิงชราต้องหลั่งน้ำตาแม่พูดด้วยเสียงที่เบาแต่ชัดเจน ขอให้บอกทุกคนว่า ความรักไม่ใช่การครอบครอง ไม่ใช่การให้อภัยหรือไม่ลืมผิด แต่คือการยอมปล่อยให้วิญญาณของกันและกันได้พักอย่างสงบจากนั้น ร่างของแม่และลูกชายเริ่มจางลง แสงสีทองอ่อนๆล้อมรอบทั้งคู่ ลมสงบลงจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นในอกของหญิงชรา และและภาพนั้นก็หายไปอย่างช้าช้าเหลือเพียงกลิ่นหอมของลิลลี่ที่ยังคงลอยอยู่หญิงชราเขาทรุด เธอยกมือขึ้นไหว้พูดเสียงสั่น ขอให้พวกท่านไปสู่ที่สงบเถิดหลังจากวันนั้น หมู่บ้านกลับมาเงียบอีกครั้ง แต่ไม่มีใครกล้าแตะต้องซากบ้านหลังนั้น ชาวบ้านเรียกมันว่า บ้านแห่งไฟรัก เพราะทุกครั้งที่ฝนตก ไฟเล็กๆจะลุกวูบขึ้นตรงกลางซากไม้ ก่อนจะดับไปเอง ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ แต่ทุกคนรู้ว่านั่นไม่ใช่ไฟจากเชื้อไม้ แต่เป็นไฟจากหัวใจของแม่ที่ยังไม่ดับเด็กๆที่ผ่านไปแถวนั้นในยามเย็น มักได้ยินเสียงผู้หญิงกล่อมเพลงเบาๆบางครั้งเป็นเสียงเด็กหัวเราะคิกคักตามหลัง แม้ไม่มีใครเห็นตัวตน แต่ทุกคนรู้สึกถึงความอบอุ่นอย่างประหลาด เหมือนมีใครกำลังปกป้องอยู่ในความมืดหลายปีผ่านไป ซากบ้านค่อยๆถูกกลืนโดยหญ้าและเถาวัลย์ ไม่มีใครเหลือจำได้แน่ชัดว่าแม่ชื่ออะไร แต่เรื่องราวของเธอกลายเป็นตำนาน เล่าต่อกันมาว่า มีแม่คนหนึ่งที่รักลูกมากจนยอมใช้ไฟชำระความชั่ว ไม่ใช่เพื่อลงโทษ แต่เพื่อปลดปล่อยและในคืนหนึ่งของปีถัดมา หญิงชราผู้เป็นเพื่อนบ้านจากไปอย่างสงบในนิทรา บนโต๊ะข้างเตียงมีเพียงสิ่งเดียวที่วางอยู่ คือรูปถ่ายแม่กับลูกชายในอ้อมแขน พร้อมดอกกลิลลี่ขาววางข้างกันคืนนั้นฝนตกอีกครั้ง สายฟ้าแลบสว่างทั่วท้องฟ้า ใครบางคนที่ผ่านหน้าหมู่บ้าน เห็นแสงไฟเล็กๆลอยเหนือซากบ้าน แสงนั้นอบอุ่น ไม่ร้อน และไม่ทำลายสิ่งใดผู้ที่เห็นพูดด้วยเสียงแผ่วว่า บางทีไฟนั้นคือความรักที่ไม่ยอมดับ ไฟที่ไม่ได้เผาเพื่อทำลาย แต่เพื่อให้แสงนำทางให้หัวใจคนทั้งหมู่บ้าน รู้ว่าความรักของแม่ แม้ผ่านไฟ ผ่านความตาย ก็ยังคงอยู่ นิรันดร์รุ่งสางในวันต่อมา หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านปกคลุมด้วยหมอกขาวหนาทึบ อากาศเย็นจนมองเห็นลมหายใจของผู้คน แต่ในความเงียบงันนั้น กลับมีแสงอุ่นเรืองรองลอยอยู่เหนือซากบ้านเก่า แสงนั้นไม่แรงและไม่จาง เหมือนเปลวไฟที่มีชีวิต เต้นระยับอย่างอ่อนโยนชาวบ้านที่ผ่านทางหยุดยืนมอง ไม่มีใครพูดอะไร พวกเขามองด้วยสายตาแห่งความเคารพ เหมือนกำลังยืนอยู่ต่อหน้าความศักดิ์สิทธิ์บางอย่าง เด็กคนหนึ่งถามแม่ของเขาว่า ทำไมไฟไม่ดับเลย ผู้เป็นแม่ตอบเบาๆว่า เพราะมันไม่ใช่ไฟ แต่มันคือหัวใจของคนที่รักจนไม่เหลืออะไรให้เสียอีกแล้วหลายเดือนผ่านไปซากไม้ที่เคยไม่กลายเป็นที่รกร้าง แต่ไม่มีใครกล้าแตะต้อง ไม่มีใครตัดไม้หรือเผาพื้นที่นั้นอีกชาวบ้านเริ่มสร้างรั้วไม้เล็กๆรอบบริเวณและนำดอกไม้สีขาวมาวางไว้ทุกวันพระ ไม่มีใครบอกใครให้ทำแต่ทุกคนรู้สึกตรงกันว่า ต้องรักษาสถานที่นี้ไว้วันหนึ่ง เด็กหญิงตัวเล็กในหมู่บ้านเดินเล่นอยู่ใกล้รั้วเธอหยุดนิ่ง จ้องเข้าไปในเถ้าถ่าน แล้วพูดว่า ป้าแม่กำลังยิ้มอยู่กับเด็กผู้ชายคนหนึ่งเขากำลังวิ่งเล่นรอบบ้าน เสียงหัวเราะของเขาเบาเหมือนเสียงลมผู้ใหญ่ที่ยืนอยู่ใกล้ๆได้ยินคำพูดนั้นแต่เมื่อมองตามกลับไม่เห็นอะไร มีเพียงสายลมพัดหญ้าให้เอ็นเบาๆและกลิ่นลิลลี่หอมหวานที่ลอยมากับอากาศข่าวเรื่องนี้แพร่กระจายไปทั่วบางคนเชื่อว่าเป็นเพียงจินตนาการของเด็ก แต่บางคนเชื่อว่าเป็นวิญญาณของแม่ที่ยังคงเฝ้าบ้านไม่ใช่เพื่อหลอกหลอน แต่เพื่อเฝ้าดูไม่ให้ความชั่วร้ายกลับมาอีกจนกระทั่งวันหนึ่ง นักบวชจากเมืองใกล้ๆเดินทางมาที่หมู่บ้าน เขาได้ยินเรื่องราวจากชาวบ้านและอยากมาดูด้วยตาตนเอง เขาเดินเข้าไปยืนตรงกลางซากบ้านหลับตา และสวดมนต์เบาๆเมื่อบทสวดจบลง ลมสงบกลิ่นลิลลี่หายไป แทนที่ด้วยความเงียบที่ลึกจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองนักบวชลืมตาขึ้น แล้วกล่าวว่า ดวงวิญญาณของแม่และลูกไม่ได้ติดอยู่ที่นี่เพราะคำสาป แต่เพราะความผูกพันที่ยังไม่ถูกปล่อยความรักของแม่ที่ลึกเกินกว่าคำอธิบาย ทำให้เธอเลือกจะอยู่แทนที่จะไปเขาหันไปหาชาวบ้านที่ยืนมุงอยู่และพูดต่อว่า อย่ากลัวไฟที่ยังคงลุกอยู่ในเถ้าถ่าน เพราะมันคือไฟที่ปกป้อง ไม่ใช่ไฟที่ทำลายคืนนั้นหลังจากนักบวชจากไป ฝนตกหนักอีกครั้งแต่ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องหรือเสียงกระซิบจากซากบ้านอีกเลยมีเพียงแสงสีทองอ่อนๆลอยขึ้นจากพื้น เหมือนหมอกเรืองแสงที่ค่อยๆละลายไปกับท้องฟ้าเช้าวันถัดมาเมื่อฝนหยุดตก เด็กหญิงคนเดิมวิ่งมาที่รั้วไม้ เธอเรียกแม่มาดูตรงกลางซากบ้าน มีต้นลิลลี่ขาวต้นหนึ่งงอกขึ้นจากขี้เถ้าดอกของมันบานสะพรั่ง สะอาดและงดงามกลีบดอกเปียกน้ำฝนสะท้อนแสงแดดระยิบระยับชาวบ้านต่างมุงมาดูไม่มีใครเชื่อสายตาตัวเอง เพราะไม่มีเมล็ดไม่มีน้ำ ไม่มีเหตุผลใดที่ต้นไม้จะเติบโตจากเถ้าถ่านได้แต่ดอกนั้นกลับยืนต้นตรง เหมือนมีมือของใครบางคนประคองมันไว้ตั้งแต่นั้นมา ทุกปีในวันที่ฝนแรกตกต้นลิลลี่ขาวจะบานพร้อมกัน กลิ่นของมันอบอวลไปทั่วหมู่บ้าน ผู้คนต่างถือเทียนมาจุดยืนเงียบๆรำลึกถึงแม่และลูกชายเด็กหญิงที่เคยเห็นเงาในวันนั้นเติบโตขึ้น เธอกลายเป็นผู้หญิงที่ชาวบ้านเคารพและในทุกปี เธอจะเขียนจดหมายสั้นๆวางไว้ใต้ต้นลิลลี่ ในกระดาษมีเพียงประโยคเดียวขอบคุณที่ทำให้เรารู้ว่าความรักแท้ไม่ได้อยู่ในคำพูด แต่ในการให้อภัยที่ยอมเจ็บแทนคนอื่นได้คืนหนึ่งหลังจากวางจดหมายเธอยืนอยู่ใต้ต้นลิลลี่ ลมอุ่นพัดผ่าน กลีบดอกไม้ปลิวตกลงบนไหล่ของเธอ และเสียงหนึ่งดังขึ้นเบาๆในความมืดขอบใจที่จำเราได้ เจ้าหนูน้ำตาไหลลงข้างแก้ม เธอยกมือไหว้ แสงไฟจากเทียนสะท้อนในดวงตา และในเงานั้น ดูเหมือนจะมีร่างของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลัง ยิ้มอย่างสงบ ก่อนจะค่อยๆ จางหายไปกับแสงดาวบนท้องฟ้ายามค่ำคืนนี้รุ่งเช้าวันต่อมา หมู่บ้านถูกโอบล้อมด้วยหมอกขาวนวลราวผ้าคลุมแห่งสวรรค์ เสียงไก่ขันแผ่วเบาอยู่ไกลๆกลิ่นดินหลังฝนยังคงอบอวลในอากาศ และแสงแดดแรกของวันสาดกระทบต้นลิลลี่ขาวกลางซากบ้าน กลีบดอกเปล่งประกายราวกับถูกแต้มด้วยทองคำหญิงสาวที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเด็กหญิงผู้เห็นเงา ยืนเงียบอยู่ตรงนั้น มือของเธอถือกระดาษแผ่นหนึ่งที่เปียกน้ำค้าง เธอมองต้นลิลลี่ด้วยแววตาเต็มไปด้วยความคิดถึง ราวกับกำลังคุยกับใครที่มองไม่เห็นในใจของเธอ ภาพวันเก่ากลับมาอีกครั้ง วันนั้นคือวันที่ไฟลุกไหม้บ้านของแม่ วันที่เสียงกรีดร้องของลูกชายดังทะลุความมืด วันที่ผู้เป็นแม่ก้าวเข้าหาไฟโดยไม่ลังเล เพื่อปิดฉากบาปที่เธอไม่ได้ก่อ แต่เป็นบาปที่เลือดในสายใจของเธอได้สร้างขึ้นเสียงของผู้คนในหมู่บ้านเริ่มดังขึ้นด้านหลัง พวกเขามารวมตัวกันเหมือนทุกปี หญิงสาวเดินไปช่วยเด็กๆจุดเทียน แสงไฟเล็กๆจากเทียนหลายสิบเล่มเรียงรายรอบรั้วไม้ส่องให้เห็นเงาไหวของผู้คนที่ก้มกราบ แต่ละเงามีแววศรัทธาและความเกรงใจต่อบางสิ่งที่เหนือคำอธิบายเมื่อทุกคนเงียบ หญิงสาวเอ่ยเสียงแผ่ว เธอเล่าถึงเรื่องราวของแม่คนนั้น แม่ที่เลือกจะลงโทษลูกชายด้วยความรักอันโหดร้าย แม่ที่ยอมให้ตัวเองดับสูญ เพื่อให้คำสอนที่เคยพูดออกมามีความหมายจริงในที่สุดเสียงของเธอสั่น แต่มั่นคง ทุกถ้อยคำเหมือนหยดน้ำที่ตกลงบนพื้นแห้งแล้งของหัวใจผู้ฟัง เด็กเล็กๆที่ยืนอยู่ใกล้รั้วไม้เงยหน้าขึ้น ถามเบาๆว่า แล้วแม่กับลูกเขาอยู่ที่ไหนตอนนี้หญิงสาวยิ้ม สายลมเย็นพัดผ่านกลีบลิลลี่จนไหวเบา เธอพูดว่า พวกเขาอยู่ในที่ที่ไม่มีความเจ็บปวด ที่ซึ่งคนที่ทำผิดได้เรียนรู้ว่า ความรักแท้ไม่ใช่การปกป้องความผิด แต่คือการกล้ายอมรับมันทันใดนั้น แสงแดดยามเช้าส่องผ่านเมฆลงมาตรงกลางซากบ้าน เหมือนม่านทองของฟ้าถูกเปิดออก กลีบดอกลิลลี่เปล่งแสงราวกับแสงไฟจากภายใน ทุกคนยืนนิ่ง บางคนร้องไห้โดยไม่รู้เหตุผลเสียงระฆังวัดดังจากยอดเขา ดังกังวานในอากาศที่นิ่งสนิท หญิงสาวหลับตา และในความเงียบนั้น เธอรู้สึกได้ถึงสัมผัสอุ่นจากมือที่ไม่เห็น เหมือนใครบางคนวางมือลงบนไหล่เธอเบาๆหัวใจเธอสั่นสะท้าน ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความสงบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เธอรู้ในวินาทีนั้นว่า แม่คนนั้นได้ไปสู่ความสงบแล้วหลายปีผ่านไป หมู่บ้านเล็กๆแห่งนั้นกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนจากที่ไกลแวะเวียนมา บางคนมาขอพรเรื่องความรัก บางคนมาขอให้คนในครอบครัวให้อภัยกัน และทุกครั้งที่ใครร้องไห้ต่อหน้าต้นลิลลี่ ลมเย็นจะพัดเบาๆเหมือนมีใครมากระซิบว่า อย่าปล่อยให้ความแค้นชนะความรักหญิงสาวในวัยกลางคนตอนนี้ ยังคงเฝ้าต้นลิลลี่อยู่ทุกวัน เธอเรียกมันว่า ดอกแห่งการให้อภัย และในคืนที่ฝนตกหนักที่สุด เธอมักจะเห็นเงาแม่กับลูกชายยืนอยู่ริมรั้ว มือทั้งสองจับกันแน่น แสงจากฟ้าผ่าฉายให้เห็นใบหน้าทั้งคู่ เต็มไปด้วยรอยยิ้มที่สงบงามไม่มีใครรู้ว่าวิญญาณของพวกเขายังอยู่จริงหรือไม่ แต่ทุกคนที่มาที่นั่นต่างรู้สึกได้เหมือนกันว่า ความรักของแม่คนนั้น ยังไม่เคยหายไปไหนเลยและทุกครั้งที่สายฝนโปรยลง หยดน้ำที่ตกลงบนกลีบดอกไม้ จะสะท้อนแสงจนดูเหมือนดวงตาใครบางคนกำลังมองลงมา เฝ้าดูคนที่ยังมีลมหายใจ ด้วยความหวังเพียงอย่างเดียว ให้พวกเขาได้เรียนรู้ว่า ความรักที่แท้จริง ไม่ใช่การได้ครอบครอง แต่คือการให้อภัยแม้หัวใจจะต้องแตกสลาย กาลเวลาผ่านไปหลายสิบปี หมู่บ้านเล็กแห่งนั้นเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย ถนนลูกรังกลายเป็นถนนปูน เสียงจักจั่นถูกแทนที่ด้วยเสียงรถยนต์ที่วิ่งผ่าน แต่ท่ามกลางความวุ่นวายของโลกยุคใหม่ ต้นลิลลี่ขาวกลางซากบ้านเก่าก็ยังคงยืนหยัดอยู่เช่นเดิมมันสูงขึ้นทุกปี กลีบดอกยังขาวบริสุทธิ์เหมือนวันแรก และไม่เคยมีใครเห็นมันเหี่ยวแม้แต่ครั้งเดียว คนในหมู่บ้านรุ่นใหม่ไม่รู้ที่มาของมันทั้งหมด พวกเขาแค่รู้ว่า ทุกครั้งที่ฝนตก กลิ่นหอมของมันจะลอยไปทั่วทั้งหมู่บ้าน ทำให้ทุกคนรู้สึกอบอุ่นโดยไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรหญิงสาวในวัยกลางคนที่เคยเฝ้าดูแลมัน ตอนนี้กลายเป็นหญิงชรา เธอเดินช้าๆด้วยไม้เท้า ผมขาวปกคลุมบ่า แต่แววตายังอ่อนโยนเหมือนเดิม ทุกเช้าเธอจะนำขันน้ำไปวางใต้ต้นลิลลี่ เธอไม่พูดอะไร เพียงยิ้มบางๆแล้วเงยหน้าขึ้นมองฟ้าบางครั้งเธอได้ยินเสียงกระซิบเบาในสายลม เสียงนั้นคุ้นเคย อบอุ่น และเรียบง่าย เหมือนเสียงของแม่ในวัยเยาว์ที่เคยปลอบโยนเธอในคืนฝนตกเด็กๆ รุ่นใหม่มักจะวิ่งเล่นรอบรั้วไม้ หัวเราะกันเสียงดัง บางครั้งพวกเขาจะเห็นแสงเรืองเบาๆ รอบต้นลิลลี่ตอนกลางคืน บางคนพูดว่าเป็นแสงจากวิญญาณ บางคนบอกว่าเป็นเพียงหิ่งห้อย แต่หญิงชรารู้ดีว่ามันไม่ใช่หิ่งห้อย เพราะแสงนั้นอบอุ่นและเคลื่อนไหวราวกับหัวใจของคนคืนหนึ่ง เมื่อฝนตกหนักและฟ้าร้องดังก้องไปทั้งหุบเขา หญิงชราเดินออกมาจากบ้าน ถือเทียนเล่มเล็กในมือ เธอเดินช้าๆผ่านสายฝน แสงเทียนสั่นไหวแต่ไม่ดับ เธอมาหยุดตรงหน้าต้นลิลลี่ หยาดฝนตกกระทบกลีบดอกจนสะท้อนแสง งดงามราวกับประกายเพชรเธอพูดเบาๆ ว่า แม่จ๋า วันนี้หนูแก่แล้ว หนูอยู่มานานพอที่จะเข้าใจสิ่งที่แม่ทำ ความรักของแม่ไม่เคยจางหาย แม้กาลเวลาจะพาโลกหมุนไปไกลแค่ไหนเสียงฟ้าร้องแผ่วลง สายฝนเริ่มซาลงจนเหลือเพียงละอองเบาๆ หญิงชราหลับตา มือเธอสัมผัสกลีบดอกไม้ และในวินาทีนั้น เธอรู้สึกถึงอ้อมแขนอบอุ่นที่โอบรอบตัว กลิ่นลิลลี่กับกลิ่นกายแม่ในความทรงจำหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเธอยิ้ม น้ำตาอุ่นไหลลงบนแก้ม แล้วเสียงของแม่ก็ดังขึ้นในหัวเธอ เสียงที่แผ่วเบาแต่ชัดเจน ลูกจำไว้ ความรักไม่ใช่สิ่งที่ต้องชนะ แต่คือสิ่งที่ต้องเรียนรู้จะให้อภัยลมพัดแรงอีกครั้ง กลีบดอกลิลลี่ปลิวขึ้นหมุนวนกลางอากาศ หมุนช้าๆแล้วลอยขึ้นไปบนฟ้า หญิงชราเงยหน้ามองตามอ หัวใจเธอเต้นช้า รอยยิ้มยังคงอยู่บนใบหน้ารุ่งเช้าวันต่อมา คนในหมู่บ้านพบหญิงชรานั่งสงบอยู่ใต้ต้นลิลลี่ รอยยิ้มยังติดอยู่บนใบหน้า มือของเธอจับกลีบดอกไม้ไว้แน่น ไม่มีใครร้องไห้ ทุกคนเพียงยกมือไหว้และเงียบอยู่ชั่วขณะวันนั้นเอง แสงแดดอ่อนๆทาบลงบนต้นลิลลี่ และจากกลีบดอกไม้ขาวสะอาด มีแสงเรืองสีทองไหลออกมาช้าๆแสงนั้นลอยสูงขึ้นสู่ท้องฟ้า เหมือนเส้นด้ายของหัวใจสองดวง ที่ได้กลับมาผูกกันอีกครั้งหลายปีต่อมา เด็กๆรุ่นใหม่ยังคงเล่าขานเรื่องของแม่ผู้ลงโทษลูกชาย แม่ที่เลือกใช้ความรักเป็นดาบ และยอมเผาตัวเองเพื่อชำระบาปของสายเลือด พวกเขาไม่รู้ชื่อของเธอ แต่รู้ว่าความอบอุ่นในสายลมยามฝนตก คือร่องรอยของแม่คนนั้นที่ยังคงเฝ้ามองจากฟ้า และทุกครั้งที่กลีบลิลลี่ปลิวหล่นลงพื้น ใครบางคนในหมู่บ้านจะพูดเสียงเบา แม่กลับมาแล้ว และหัวใจของเธอยังไม่เคยจากไปไหนเลยหลายสิบปีต่อมา หมู่บ้านที่เคยเงียบสงบกลายเป็นเมืองเล็กที่เต็มไปด้วยชีวิต แต่ท่ามกลางตึกสูง ถนน และเสียงรถที่จอแจ ยังมีพื้นที่เล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ไม่มีใครกล้าแตะต้องตรงนั้นคือต้นลิลลี่ขาวต้นเดิม ที่ยังคงยืนอยู่ท่ามกลางรั้วไม้เก่าแก่ ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนดูแล แต่ไม่ว่าฤดูไหน มันจะออกดอกเสมอ กลีบของมันขาวสว่างจนมองเห็นได้แม้ในยามค่ำในวันฝนตกปีนั้น เด็กหญิงคนหนึ่งที่เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ เดินหลบฝนมาหยุดใต้ต้นลิลลี่ เธอมองขึ้นไป เห็นหยาดน้ำฝนกับบนกลีบดอก ระยิบระยับเหมือนน้ำตาเธอไม่รู้เรื่องราวของที่นี่ แต่ในหัวใจกลับรู้สึกอบอุ่น เหมือนมีใครบางคนโอบอยู่จากด้านหลัง เสียงลมพัดเบาๆพาเอากลิ่นหอมของลิลลี่มาแตะจมูก และเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในหัวเธอ เสียงอ่อนโยน ราวกับเสียงแม่ที่เธอจากมาไกลอย่ากลัวเลยลูก ทุกความเจ็บปวดมีเหตุผลของมัน และทุกความรักมีทางกลับบ้านเสมอเด็กหญิงยิ้ม เธอยกมือไหว้ต้นลิลลี่ ก่อนจะเดินออกจากรั้วไม้ ทิ้งรอยเท้าเล็กๆไว้บนพื้นเปียกฝนเมฆค่อยๆ แยกออก แสงอาทิตย์สาดผ่านลงมาตรงกลางต้นไม้ กลีบลิลลี่ปลิวขึ้นจากกิ่ง หมุนวนอยู่ในอากาศ ก่อนจะลอยหายไปกับสายลมไม่มีใครรู้ว่าเป็นเพียงเรื่องเล่า หรือเป็นปาฏิหาริย์จริง แต่ทุกคนที่มาที่นั่นต่างพูดเหมือนกันว่า เมื่อยืนใต้ต้นลิลลี่ หัวใจของพวกเขาจะเบา และเงียบลงราวกับได้ยินเสียงใครบางคน กระซิบว่าความรักแท้ไม่เคยตาย มันเพียงเปลี่ยนรูปร่าง และรอวันที่เราจะมองเห็นมันอีกครั้งเสียงระฆังจากวัดใกล้ๆดังขึ้น แสงสุดท้ายของวันตกกระทบกลีบดอกไม้ และในชั่วขณะนั้น ดูเหมือนเงาของแม่กับลูกชาย จะปรากฏอยู่ใต้ต้นลิลลี่ ยิ้มให้กัน ก่อนจะจางหายไปกับแสงของเย็นวันนั้นเรื่องราวของแม่ที่สอนให้รักและซื่อสัตย์แม่ที่ยอมลงโทษลูกด้วยหัวใจของตนเอง กลายเป็นตำนานที่ไม่เคยถูกลืม และในทุกฤดูฝนกลิ่นลิลลี่ขาวจะหอมอบอวลเตือนให้คนรุ่นหลังรู้ว่า การให้อภัยคือรูปแบบสูงสุดของความรัก และบางครั้ง การจากลาก็ไม่ใช่จุดจบ แต่คือการเริ่มต้นของความสงบที่แท้จริง